สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มีเรื่องมาอัปเดตพูดคุยกันครับเรียกได้ว่าเก็บ moment น่ารักมาฝากกันอีกแล้วนะครับตามที่ขึ้นให้ดูไปตอนต้นคลิปเลยนะฮะไม่รู้ว่าโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพราะว่าปล่อยคลิปยาวเลยก็ตามนี้เลยฮะอยากเอามาฝากทุกคนจริงๆนะครับต้องบอกว่าจะมีสักกี่ครั้งครับที่เราได้เข้าไปในคอนเสิร์ตเนาะเป็นรอบแรกแบบนี้เนี่ยเป็นรอบที่เขาเรียกว่า sound check รอบซ้อมอะไรแบบนี้นะจะมีสักกี่ครั้งครับที่ศิลปินจะยื่นไมค์มาให้เราร้องด้วยนะฮะแล้วก็ศิลปินลงมานั่งร้องกับเราด้วยเลยแบบนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นช็อตความประทับใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น moment ที่น่าจดจำมากๆเลยนะฮะ แอดมินบอกเลยว่าอิจฉาคนที่อยู่ตรงนั้นมากๆเลยนะครับนอกจากจะได้อยู่ใกล้ชิดกับน้องขนาดนี้แล้วนะยังได้ร้องเพลงร่วมไปกับน้องอีกนะฮะโอ้โห เชื่อเลยว่าต้องเป็น moment เป็นความจดจำของเขาเหล่านั้นแน่ๆนะฮะโอ้โหแอดมินก็ต้องบอกอีกหนึ่งครั้งว่าอิจฉามากๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่รอบจริงๆจังๆนะจะเป็นรอบซ้อมเนี่ยแต่ว่าน้องก็มีความน่ารักมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่าการที่จะออกมา perform แบบนี้ออกมา entertain แบบนี้เนี่ยก็เหนื่อยนะฮะเพราะว่าน้องก็ต้องเอาใจหลายๆคนที่เป็นคนดูนะฮะคอยมาเล่นคอยมาทักทายกันแบบนี้นะฮะแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นแบบมาร้องเพลงด้วยกันเลยแบบนี้คือมันได้ feel เหมือนการร้องเพลงกับเพื่อนเลยนะฮะน้องทำตัวแบบว่าไม่ได้เหมือนกับว่าฉันเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรแบบนี้ไม่เลยนะครับน้องเป็นคนที่กันเองมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเลยมานั่งร้องด้วยกันแบบนี้เลยเอาส่งเสียงกันมาร้องกันมาน้องก็ร้องด้วยแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น moment ที่น่าจดจำมากเลยทีเดียวนะครับคือตั้งแต่ดูคลิปมาเนี่ยแอดชอบคลิปนี้มากๆเลยนะจะบอกว่าชอบมากที่สุดไหมหรอก็ชอบมากทุกคลิปนะฮะแยกไม่ออกเหมือนกันว่าชอบคลิปไหนมากที่สุดเพราะว่ามันก็มีหลาย moment เยอะมากๆเลยตั้งแต่เริ่มสตาร์ทคอนเสิร์ตที่เกามาเลยเนาะก็มี moment ต่างๆนานาแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีภาพจำมี moment ต่างๆที่มันแตกต่างกันออกไปนะฮะเรียกได้ว่า เป็นการประทับเลยว่ามาที่ประเทศนี้แล้วนะมี moment นี้นะอะไรแบบนี้นะฮะเป็นเหมือนการ checkpoint เป็นเหมือนตาประทับว่าแบบมาถึงที่นี่แล้วมี moment แบบนี้เกิดขึ้นเป็นที่น่าจดจำอะไรแบบนี้นะฮะแต่ส่วนหนึ่งที่บอกเลยว่าชอบมากของคลิปนี้ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละการที่น้องลงมานั่งร้องด้วยกันเลยแบบนี้โอ้โหมันรู้สึกว่าใกล้ชิดเป็นกันเองมากๆนะฮะชั่วโมงนั้นไม่ว่าบัตรจะราคาเท่าไหร่แอดมินว่าถูกมากแล้วถ้าแบบได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดน้องได้ร้องเพลงกับน้องแบบนี้นะโอ้โหถ้าเป็นแอดมินนะตายเลยตายตรงนี้คือร้องไม่ถูกนะฮะ ร้องเพลงไม่ถูกไม่พอเขินอีกน้องมาอยู่ใกล้นะฮะโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเลยนะมือไม้นี่คงสั่นไปหมดนะฮะมันเป็น moment ที่แบบถ้าใครที่ชอบศิลปินมากๆสักหนึ่งคนนะฮะแล้วมีโอกาสได้เข้าไปทำแบบนี้เนี่ยก็คงคิดว่าคงจะตื่นเต้นจนมือไม้สั่นเหมือนกันทุกๆคนนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกคือ moment นี้แบบ MVP มากๆสุดยอดจริงๆอ่ะนั่งร้องด้วยกันไปเลยสนุกสนานไปอีกนะฮะก็นี่แหละสำหรับคนที่ได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดน้องนะฮะก็โชคดีกันแบบนี้สนุกสนานกันแบบนี้น้องก็ entertain กันเต็มที่แบบนี้แหละฮะโอ้ชอบมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สั้นๆเพราะว่าเป็น moment ที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยอ่ะขออนุญาตทำมาสักหนึ่งคลิปนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนตอนนี้แอดไปก่อนนะสวัสดีครับผม